เจ้าจระเข้เวนฉลามเวน ให้ฉันแนะนำตัวก่อนก็ไม่ได้ อ่าล่ะสวัสดีทุกคนด้วยเนาะตอนนี้เราอยู่กันในเกม ลาฟมือถือแบบจำลองเล่นได้หลายๆคนวู้ มาครั้งนี้เราจะทำอะไรเอ่ย
ทำอะไรก็ได้ ตั้งเพบ
สร้างแพ เราจะสร้างแพให้ขนาดใหญ่มาก
ได้
โอเค แต่ก็กลัว เออมันขึ้นไม่ได้โอเค มันต้องวางมือลงก่อนอันเดี๋ยวฉันไปตัดไม้ตรงนู้นก่อนนะ
ป่าไม้ละเดียวกัน จืบ
นี่เฮ้ยได้น้ำได้น้ำแล้วได้น้ำแล้ว
ชึบ
กินน้ำก่อนละกัน
น้ำที่ฉันเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ฉันขาดแคลนน้ำอยู่
เฮ้ย
ตอนนี้แกขาดแคลนน้ำมากกว่า
โหน้ำฉันไม่ขาดแคลนหรอกฉันมีสิบอัน งำ งำ
โอเคอันตรงนี้ฉันต้มไว้ก่อนนะ
งำ เชือบ
ต้มไว้แล้ว
ครับ
ฉันจะไปตัดไม้ทำลายป่าเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะออกจากเกมมันก็จะงอกเองเหมือนแบบเหมือนมันมีชีวิตจริงๆอ่ะใช่ไหมดูดิเห็นไหมงอกออกมาดิ
อ๋อเข้าใจแล้วที่น้ำมันตรงนี้ กองกองกอง
ซุป ซุป ซุปเปอร์
ฮีโร่ ตึ๊ด
ตุ้มที่ไปปลามาสิบสิบสิบเอ็ด
โอ้ ตูม จึ๊บ
ชุม โอเคไปกลับบ้านกันดีกว่า ไม่กลับดีกว่าจระเข้มาฉลามมา
จระเข้กลายเป็นฉลามแล้ว ใช่ไหม
เออ
จระเข้ กลายพันธุ์ชัดๆ
มาโอ้เอ้ยตกน้ำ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 
ทุย อันนี้ได้แน่นอนเก้าล้านเปอร์ อันนี้ได้แน่นอนเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เลย เด็กไม่ได้ไม่ได้
กูต้องเอาแต่เต็มที่
สปาร์คตรงนั้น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 กระมังกระมัง
โอ้ไม่โดน
เอาเลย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 เฮ้ยมีสองอันมีสองอัน
เก็บแม่งเลย <laughs> เออมึงเก็บไว้เลย
เออไม่ดีนะ
<laughs> ไอ้นั่นก็ได้
มันขึ้นไม่ได้ คืออะไร เอ้าที่กูมาเอียงคือขึ้นได้ไอสัตว์ที่กูมาเอียงสึกขึ้นได้คืออะไรวะ สปักโยนอันนี้มาแทนสิเดี๋ยวกูจะเก็บเองก็ได้
แบบ
ฉลามคีบนี่
จุบจุบ ตุ่ม
ครั้งนี้เราจะมาทำเป็น
เดี๋ยว ต้มน้ำก่อน
อืม
ทำเป็นอะไรดี
เดี๋ยวกูให้น้ำที่มึงต้มโอเค กูต้มน้ำ เออ นี่ แล้วก็ชึบ
เขาเอารั้วมาทำไมอ่ะในเมื่อเราไม่เจอสัตว์สักสักตัว ใช่ไหม
อืม
สปาร์ค
อะไร
วันนี้เราจะมาสร้างที่ดักปลากัน
ที่ดักปลาได้
ของเพียบเลย
สิ่งที่ต้องการก็คือเชือกสิบห้า
พิวพิว
ไม้ ยี่สิบห้า
อันนี้ก็ชิว
อัน ขอเวลาสักครู่
มีหน้าต่างปะ
มีมีแต่มันเป็นหน้าต่างต้นกล้วย
แบบต้นกล้วยเหรอ
ใช่
นั่นมันเหมือนประตูนะ
ไม่มันเป็นหน้าต่าง
นี่เหรอ นี่อะไรมั้ง
ต้องการเชือกหนึ่งอันนะสไป
อ๋อ
ต้องการเชือกเหรอ
อืม
กูมีอยู่แล้ว
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
เฮ้ยไม่ไม่ต้องก็ได้
ฉันจะเอาหน้าต่างสปาร์คนี่หน้าต่างนี่หน้าต่างนี่หน้าต่าง
ครับแค่หนึ่งอันก็พอแล้ว
นี่หน้าต่าง
เหมือนประตูอยู่นะ
อืม
แต่ฉันต้องการไม้หนึ่ง
ตอน
นี่ใช่ไหม
ใช่
นี่ แล้วมึง
เนี่ยครับไปแล้ว
สอง
ครับไปสองอันแล้ว
ครับไป
ครับไปสามอันแล้ว
สองอันพอ
อ้าว
อ๋อสามอันเลยอ่ะ
สามอันก็ได้เอามาเลย หรือสร้างเลยก็ได้ มันสร้างแบบเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะสร้างยังไงดี ไอ้นี่ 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 สร้างห้องของตัวเองด้วยนะ
ช่างมันเถอะมันน่าสงสารไร้เดียงสาเหมือนกู
โคตรชั่ว เดี๋ยวหน้าต่างเราจะสร้างตรงไหนดีหันตรงนี้ปะ ตรงนี้ดีไหม
ลูกความมันใส่ขังมันเลยไหม มันทุบไม่ได้
อีกอันหนึ่งเราเว้นบล็อกไปตรงนี้
อืมแล้วก็สร้างประตูไอ้ตู่
มันจะพยายามทำลายเพื่อเอาเป็นของตัวเองอะ เราจะสร้าง
แล้วบางครั้งมันอาจจะไร้เดียงสาเหมือนหมอนที่ไม่มีกำลัง
กูน่าขังมันมากเลยอ่ะ
อยากขังเหมือนกัน
มันจะทุบไม่ได้หรอไอ้หมอเนี่ยเออไอ้เนี่ย
มันคุทุบไม่ได้
โอ้เฟน
ทุบไม่ได้ก็ดี
อันเราต้องการอันเนี้ย เชือกหนึ่ง
เชื่อสบายสบาย
ตอนนี้สปาร์คเหลือแต่เชือกที่ต้องใช้ ใช่ปะ
ไม่รู้
ตะวันนะครับเชือกให้สปาร์คไม่หลับเผื่อเผื่อของสปาร์คเหล็กอะไรพวกนี้มันจะหาย เออหมดน่ะหมดหมด
มันไม่หายหมดหรอก
โอ้ ยเดี๋ยวกูก็ใช้หมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เพราะว่ายังไงเราก็ได้ใช้หมดอยู่แล้วแหละ
ใช่ ทำไมจะจะมา
โอเคฉันสร้างมาแล้ว
จะมา
นายวางให้หน่อยนะ
วางเลย
แล้วตัวนายล่ะ
วางอันเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แต่ก่อนอื่นขอวางเป็นตรงนี้ก่อน
นี่
เออ
วิวิเต็มคำเลย
แกอันนี้ก็เป็นห้องเราเลย
อุ้ยเจ๋งเลยอ่ะ
ส่วนประตูก็เอาเป็นตรงนี้นะ ประตูเราเอาเป็นประตูใบกล้วยดีมากสปาร์ค
ได้ เดี๋ยวขอใช้เหล็กแบบฟูกเปื่อยก่อน
จระเข้เวน
จระเข้อีกแล้วล่ะ
ฉลาม ฟุ๊บ
ตั้งสิบสองเลยนะนายจะพอละ
ปุ้ง
พอ ดูแล้วนะ
เธอ ไม่มีควาย
เย่ได้กล่องมาสองกล่องเลย
ว่านายจะคราฟได้เหรอมันใช้โอ้ลืมไป
เดี๋ยวฉันครับประตูเองเดี๋ยวฉันครับประตูเอง
เย่ในสุดนายก็ได้หอกอหอ
ไอ้หลามอยู่ไหนวะ
ไอ้หลามอยู่นู่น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 
ไอ้หลาม ได้ไหม แทงในน้ำได้ไหม
ชุบ ชุบ
โอเคแทงได้
นี่สปาร์คประตูเรานี่
นะ
ไหนวะ
ไอ้เหลือมมาดิ
ประตูอยู่ตรงนี้ไง
มาดิ
ต่อไปก็เป็นอันนี้ครับมาเลย
ไหนอะประตู
สปาร์คขอไม้หน่อยได้ไหม
ห้าไม้
ได้ใช่
ไม่น่ามี
ไม้กูน่าจะมีสิบอัน
ลองเอามาหน่อย
ทิ้ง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 
ทิ้งหมดแล้วใช่ไหม
อย่างแล้ว เอาเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรยังไม่หรอ
สายตามึงเหี้ยมากเลยนะ
กูเห็นเป็นเออกองเพชรซาดา
ให้ไปมา
โอ้ย สปักกูตกกระจายตื่น และไอ้เกลียวนี่มันจะพังแล้ว
จุ๊ม นี่ยำเล็กดูสิสวยเป้า
ไหน ไหนสปาร์คไปดูหน่อย ว้าวเจ๋งแฮะ แต่ว่ามันมีใบกล้วยมันทำให้เห็นน้ำ
โอ้ขาดอีกหนึ่งอันเองอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยสปาร์คลองครับได้ไหม
อีนี่มาหาพ่อมึงอ่ะ
แต่คนอยากมาโยโย่
มันปิดประตูไม่ได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรไม่มี monster หรือว่าซอมบี้อะไรมาหรอก
อยากผลักมันมากเลยผลัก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 มันตกน้ำไปผลักมันตกน้ำไปผลัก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 
เฮ้ยแทงเพื่อนได้เปล่าวะ
แทงไม่ได้
ไม่รู้ ลอง ลองดูปะล่ะ
มันแทงไม่ได้มันแทงไม่ได้
โอ๊ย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 โอลีบัก
ไหนเพื่อนกู
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะเก็บโอ้สปาร์คนี่ไงฉันเก็บได้แล้วฉันเก็บหน่อไม้ได้แล้ว
หน่อไม้
นี่ฉันเก็บอันนี้ไปแล้วเห็นไหมต่อไปก็
เฮ้ยปลาชะโลหัวขามว่ะ
ปลูกต่อปลูกต่อปลูกต่อ มันปลูกไม่ได้แต่เก็บได้ประเด็น
โอเค
ปลาปลาได้กี่ตัวแล้วหนอ
ของของเอ่อเขาสับเขาสปักแบบกระตุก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 
อันนี้คือ
ครูปลูก แปดอยู่ไม่แน่
แทงได้ไหมนี่โอ้
ไม่แน่ ไม่แน่
ไอเด็กโป๊ก
สปาร์คมีใบกล้วยมา
ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
ไม่มี
เดี๋ยวก่อนนะไอ้นั่นมันใช่เมล็ดเปล่าอ่ะ
อะไร
เฮ้ย
ก็เอาเมล็ดมาปลูกไง
โปเตโต้
ไม่ใช่ลองดูข้างในเอา
เนี่ยฉันได้เมล็ดฉัน
เอา กระเป๋าในก่อนเนี่ยสีทองๆเนี่ยใช่ปะ
ไอ้นี่มันจะเอาเป็นประตูทำเพื่อ
เมล็ดผูกพันธุ์
เออ
เนี่ยดูดิ
อะไร
ไอ้เนี่ยกูจะสร้างเป็นกำแพงมึงดูดิมันสร้างเป็นใส่ประตู
กาขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะเอาอะไรวะตรงโน้นมึงจะไปไหนของมึง
กูจะแบนอีนี่ละ
ไหนๆมันก็สร้างประตูละสร้างแผ่นไว้ตรงนั้นเถอะ จะได้ขยับไปขยับมาสลับล่าสลับนู่น สลับนี่สลับนั่น ใช่ไหม
ไอ้เพื่อนเหี้ย
แล้วมันสร้างบ้านเล็กมากเลยแล้วก็มันคือดูปชัดๆไหนว่าไหม
ใช่มันเป็นนก
พวกเราคือเทพ
โปรเอซีโปร
อะไรปลา
ฮาโตริเอซิโปร ได้ปลาแล้ว
โอเคได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
โอ้ยต้มน้ำ
และแถมมันสร้างซ้อนไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะ
อืม
ไอ้เพื่อนชั่ว
เงี้ย
โอ้ยลืมไปเลยลืมกินอาหาร
นาฬิกาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วเลยนะแปดโมงสามสิบสี่นาที
นาที
โกเตนเอาเมล็ดมาปลูกสิ
มันปลูกเสร็จแล้ว
ไหนมันยังไม่ออกเลย
อ้าว
ไปถึงเมล็ดตรงนั้นนะ
ไอ้เพื่อนเหี้ยเอ
ก็ ก็มัน้ไม่มีขึ้นให้เอานี่
ย
แล้วก็แสดงว่ามันปลูกเสร็จแล้ว
หื
ไปอันนี้เลย
จะกันไม่ให้มันไป
กว่าจะเฮียสิบโมงสามนาทีเราเล่นนะ เก้านาทีสี่
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปเก็บน้ำกูไปเลย
กูจะขังมันไม่ให้มันขึ้นมา จะขังมันตรงนี้แหละ เอาแล้วแม่งไปสร้างตรงนั้นอีกไอ้เหี้ย เอา เอาไอสัตว์เอ้ย หมดละกำจบแล้ว